MONWICHIT จัดงานกาล่าวิวาห์ แขก เตรียมส่งภาพยนตร์ ผู้บ่าวนิกะ ความต่าง 2 วัฒนธรรมที่ลงตัวเข้าฉายวันที่ 19 ธันวาคมนี้ จุด ค่ายภาพยนตร์ MONWICHIT จัดงานกาล่าวิวาห์ แขก ภาพยนตร์ ผู้บ่าวนิกะ ที่ผสมผสานคอมเมดี้แอคชั่นดราม่ากำกับโดย เกรียงไกร MONWICHIT จากรักนะซุปซุปและของแขกซึ่งส่วนหนึ่งได้รับการสนับสนุนเพื่อส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ไทยจากกระทรวงวัฒนธรรม กับเรื่องราวการแต่งงาน นิกะ ของ โซเฟีย สาวมุสลิมกับหนุ่มอีสานรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยอย่าง บักไข่ที่เป็นชาวพุทธซึ่งแม้ทั้งคู่จะมีความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรม และศาสนากลับไม่ใช่อุปสรรคความรักของทั้งคู่ แต่ปัญหาใหญ่กลับเริ่มต้นขึ้นเมื่อ บังลี พี่ชายจอมบงการของโซเฟียไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานในครั้งนี้ การขัดขวางจึงเริ่มต้นขึ้นในวันแต่งงานของทั้งคู่ งานจัดขึ้นณลานอินฟินิซิตี้ฮอลล์ชั้น 5 พารากอนซีนีเพล็กซ์ จุด ได้รับเกียรติจากท่าน คุณพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดงานคุณยุติกาอิสรางกูลณอยุธยารองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมและคุณจริมาทองสวัสดิ์ผู้อำนวยการกองภาพยนตร์และวิดิทัศน์เข้าร่วมงานในครั้งนี้ จุด พร้อมนำทีมเดินพรมแดงโดยเกรียงไกร MONWICHIT ผู้กำกับภาพยนตร์ กาญจนาสีแมนโปรดิวเซอร์และผู้เขียนบทภาพยนตร์ ตามมาด้วยเจ้าบ่าวด้งเด้งณัฐวุฒิแสนยบุตรและเจ้าสาวเทมอมี่กมลพรแสงวัชรสุนทร ตาตาชาติชายชินศรี ชาลีอามัดกูเชียรีดอเลาะ อดุลบอสู น้องบีมข้าวเหนียวหลาม ณัฐนิชาเชื้อสง่า ธิติพุ่มอ่อน พัดสอนบุญญเกียรติ สิริอมรอ่อนคูณ ยาสุมินพัศวีพงศกร ฮากีมอดลภาวิจิตร สินชัยเอื้ออัครวงศ์ร่วมด้วยนักแสดงที่มาร่วมงานอาทิเต๋าสมชาย กอบอัครา ต้องเตทิติ เซียนหรั่งและอีกมากมาย จุดก่อนขึ้นเวทีพูดคุยถึงเรื่องราวการทำงานในภาพยนตร์เรื่องนี้ ที่มีการไปถ่ายทำทั้งภาคอีสานและภาคใต้ครบรสทั้งความสนุกสนานแอคชั่นและดราม่า จุด และปิดท้ายด้วยเรียนเชิญคุณสุรเชษฐ์อัศวะเรืองอนันต์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร M Studio คุณปัณณทัศน์พรหรมสุภาผู้อำนวยการฝ่ายจัดจำหน่ายและฝ่ายจัดซื้อภาพยนตร์ต่างประเทศ M Studio และผู้จัดการทั่วไปโรงแรมอัลมีรอซอขึ้นถ่ายภาพหมู่ร่วมกับผู้กำกับภาพยนตร์และนักแสดงนำพร้อมไปรับชมภาพยนตร์ร่วมกัน จุด พิธีนิกะ มงคลสมรสระหว่างโซเฟียและบักไข่จะอลหม่านขนาดไหนลงท้ายด้วยสมหวังหรือไม่วันที่ 19 ธันวาคมนี้ไปช่วยกันลุ้นกับผู้บ่าวนิกะในโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านคุณ ผู้บ่าวนิกะไอซันนิกา MONWICHIT คอนเทนต์ไทยแลนด์อัลเมโรคามิเซนแบงกอก
มาที่เกิดขึ้นค่ะพูดถึงหน่อยค่ะกับขนาดคุณแผนยังไงคะล่าสุด
ครับคณะคุณแพรก็เรื่องของตัวกรรมการครับที่เขาตัดสิทธิ์เด็กครับตัดสิทธิ์เด็กไม่ให้นำเพลงของกานต์ทัศนะไปแข่งนะครับแต่ก็เราก็สรุปไปในหลายๆเรื่องแล้วแหละซึ่งปัจจุบันนี้ผมสรุปไปแล้วว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอยู่ที่เกณฑ์การตัดสินของแต่ละ ที่ที่ประกวดการแข่งขันนะครับก็อยากให้เด็กๆทุกคนไม่ต้องท้อนะครับในทุกๆที่มันมีเกณฑ์การแข่งขันอยู่หมดเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะ บางพื้นที่มันก็เป็นพื้นที่ที่มีการแข่งขันที่ดีและไม่ดีอยู่ในแต่ละที่อย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะไหนๆเด็กๆไปแล้วเราก็อยากให้ทำเต็มที่มากที่สุดอ่านเกณฑ์ให้มันได้วิเคราะห์มากที่สุดมันจะได้ไม่เกิดปัญหาสุดท้ายมันจะได้ไม่มีดราม่าอะไรต่างๆ
แล้วไปตามหาเหตุผลไหมคะว่าทำไมเขาถึงห้ามเอาเพลงเราขึ้นเวที
ตามหาเหตุผลไหมก็ตามครับแต่สุดท้ายแล้วเราก็กลับได้ว่ามันก็ตีกันนะครับ ซึ่งในแต่ละเพลงบางเพลงมีคำพื้นถิ่นซึ่งผมอ่ะอยู่ในยุคที่เป็นสายประกวดเหมือนกันบางคำที่มันเป็นคำพื้นถิ่นเล็กๆน้อยๆผมเคยเอาไปใช้ประกวดมันก็ประกวดได้แต่เดี๋ยวนี้บางทีคนก็บอกว่าเอ้ยเพลงของการมีคำพื้นถิ่นอยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมมองว่ามันก็เลยเกิดความย้อนแย้งมันก็อยู่ที่ว่าในแต่ละพื้นที่กรรมการเขาคิดเห็นยังไงมากกว่า
เออ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องของความไม่ใช่ลูกทุ่งเล่นเล่นลูกทุ่งเป็นแนวไหนอะไรยังไง
คือเพลงของผมมันเป็นเพลงลูกทุ่งร่วมสมัย
เออ
แต่บางพื้นที่เนี่ยเท่าที่ผมได้ไปสัมผัสมาแล้วคือบางพื้นที่เขาต้องการที่เป็นลูกทุ่งแท้ลูกทุ่งไทยเดิมที่เป็นลูกทุ่งแบบว่ายุคบรมครูอย่างเงี้ยครับซึ่งลูกทุ่งร่วมสมัยเขาก็อาจจะไม่ให้นำมาแข่งในพื้นที่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เรารู้สึกว่าอ่ะ ไหนๆก็อย่างที่บอกครับถ้าสมมติว่าจะไปแข่งกันจริงๆก็ศึกษาดูเกณฑ์กันก่อนดีกว่า ใช่เพื่อที่มันไม่ให้เกิดปัญหาต่างๆ
น้อยใจไหม
ครับ
เออน้อยใจไหมว่าทำไมเพลงของเรามันยังไงนะเออ
แอบมีน้อยใจบ้างครับแอบมีน้อยบ้างแต่เรารู้สึกว่า สุดท้ายแล้วเราจะพยายามทำให้มันดีที่สุดแล้วก็เราจะพยายามทำผลงานที่คุณภาพที่สุดจนกว่าวันหนึ่งเพลงเราจะเข้าไปอยู่ในทุกๆแพลตฟอร์ม การประกวดจนกว่ามันจะไร้ซึ่งข้อแม้ต่างๆเลยอย่างเงี้ยครับ
อยากจะฝากอะไรบางทีแบบ มันก็มีผู้ใหญ่มันมีสองด้านอะเนาะบางคนก็คิดเห็นอีกอย่างหนึ่งคิดเห็นอีกอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
อยากจะฝากอะไรสำหรับพวกเวทีประกวดหรือว่า เกณฑ์การตัดสินอะไรไหม
ความจริงเกณฑ์การตัดสินผมนะ หลังจากที่มันเกิดเรื่องเกิดราวตรงนี้ขึ้นนะครับผมเคยคิดถึงไปถึงแบบขั้นสูงสุดเลยว่า อยากจะเจาะลึกยังไงให้เข้าไปถึงผู้ใหญ่มากที่สุด
เออ
ในใจผมนะผมอยากจะเจาะลึกไปให้ถึงผู้ใหญ่มากที่สุดจนแบบว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงการแข่งขันเกณฑ์การตัดสินให้มันมีเพลงร่วมสมัยที่มันเป็นลูกทุ่งร่วมสมัยที่เหมาะในการแข่งขันจริงๆเข้าไปอยู่ในเกณฑ์นี้ครับผมคิดจนถึงวันนี้ผมก็ยังคิดซึ่งผมไม่รู้ว่าผมจะเจาะได้ขนาดไหนแต่สักวันผมเชื่อว่าผมอยากให้บทบาทของเพลงลูกทุ่งร่วมสมัยเนี่ยเข้าไปอยู่ในการแข่งขันของเพลงลูกทุ่งไทยเดิมด้วย นะครับเหมือนกับประยุกต์ใส่กันประกวดในเวทีเดียวกันได้ประมาณนี้
เคยคุยกับผู้ใหญ่ไหมคือฝั่งเราเองอะเคยมีผู้ใหญ่คนไหนให้เราให้ปรึกษา
ครับ
คำปรึกษาไหม
ไหมว่า
ความจริงเนี่ยในทุกๆการเจอเวลาเจอผู้ใหญ่ครับไม่ว่าจะเป็นพ่อยิ่งยงเองเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นบรมครูรุ่นใหญ่ที่ผมรู้จักแล้วก็เคารพนับถือท่านก็จะบอกเสมอว่าคือเพลงของผมเนี่ยเป็นเพลงเหมือนกับเพลงร่วมสมัยก็จริงแต่ทุกตัวโน้ตทุกอิริยาบถเนี่ยมันร้องยากไม่แพ้กับเพลงที่เป็นลูกทุ่งไทยเดิมเลยนะครับแล้วก็เราก็เลยได้มีโอกาสปรึกษาแล้วก็ได้มีการพูดคุยแล้วก็เหมือนกับประมาณว่าให้สู้ต่อไปแหละครับสู้ต่อไป
เออ แล้วพี่ๆครูผู้ใหญ่ฝั่งเราเขาบอกกับเพลงเรายังไงเขาให้คำแนะนำ
เขาบอก
ความคิดเห็นกับของเราอ่ะ
กับเพลงเรามายังไงเออ
ความจริงผมยังไม่ได้มีโอกาสถามแบบชัดเจนนะครับยังไม่มีโอกาสถามแบบชัดเจนเพราะเราไม่กล้าจะไปถามใครแม้กระทั่งล่าสุดผมเจอครูสลา
เออ
ผมก็ยังไม่กล้าถามท่านแต่ว่าทุกครั้งที่ท่านเจอผมท่านจะบอกว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นให้เราตั้งใจทำต่อไปนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม้วันนี้มันอาจจะบางพื้นที่มันอาจจะไม่เห็นค่าเราก็ตามแต่สุดท้ายแล้วสักวันหนึ่ง
เออ
ทุกๆพื้นที่จะเห็นค่าในสิ่งที่เราทำ
คือเพลงเรามันยากเกินไป
ผมว่าไม่ยากหรอกครับเพลงของบรมครูต่างๆยากกว่าแต่ผมว่ามันอยู่ที่เพลงผมมันเป็นเพลงยุคสมัยใหม่มากกว่ามันอยู่ในยุคใหม่
เออ คือเราก็เข้าใจบริบทของเพลงเราอยู่แล้วด้วยเหมือนกัน
ลูกทุ่งอินดี้ไปประกวดเลย
เข้าใจครับผมเข้าใจแต่ด้วยความที่ว่าบางทีผมมองว่าการตัดสิทธิ์เด็กมันเป็นสิ่งที่รุนแรงไปหน่อยเพราะบางทีเด็กตั้งใจนำเพลงเนี้ย
เออ
ฝึกฝนไปแล้วเงี้ยครับเป็นพอไปถึงหน้างานจะต้องเปลี่ยนเพลงผมมองว่าอ้าวสิ่งที่เด็กฝึกฝนมาแล้วจู่ๆจะต้องมาร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ที่เราไม่ได้ฝึกมาเลยเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการโหดร้ายกับเด็กไปนิดนึง
มันก็เลยเป็นมุมนี้ที่เราอยากสะท้อนออกมาถึงต้องเราหยิบยกเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราฟัง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณแม่โดนหลอกไปมิจฉาชีพยังไงคะ
ครับ มิจฉาชีพครับคือตัวคุณแม่ผมเพิ่งโดนไปเมื่อเช้าเรื่องของการหลอกโอนเงิน
ฮะ
ใช่ครับ คือโทรมาเมื่อเช้าผมก็งัวเงียจริง
ช่วงนี้ดาราโดนกันเยอะศิลปินโดนกันเยอะ
ช่วงนี้ดาราโดนกันเยอะ
คุณแม่โดนยังไงคุณแม่โดนยังไง
มันไปเปลี่ยนแปลงโปรไฟล์ของแฟนคลับผม
อ๋อ
ซึ่งแฟนคลับคนนี้เหมือนกับเขาเคยมีคุยกับแม่ผมอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ครับก็เหมือน
ก็คือมีความสนิทสนมรู้จักอะไรอย่างงี้เลย
เชิงเหมือนกับคุยกันผ่านๆเนี่ยครับแล้วคราวนี้เหมือนกับเฟซของแฟนคลับเนี่ยโดนแฮ็กแล้วมันเอารูปโปรไฟล์ของผมอะครับเป็นรูปเดียวกันกับเฟซจริงของผมเลยอย่างเงี้ยครับแล้วคราวนี้ด้วยความที่ต้องยอมรับว่าแม่ผมเป็นคนที่อายุเยอะแล้วด้วยความที่ถ้าพูดกันตรงๆคือเป็นคนแก่พอเป็นคนแก่ปุ๊บเนี่ยเวลารายละเอียดต่างๆในพวกโซเชียลต่างๆ
อ่า
Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะไม่ค่อยได้ดูหัวข้อหรอกว่าเอ้ยชื่อเป็นชื่อลูกหรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันเป็นรูปหน้าลูกขึ้นมาอย่างเงี้ยครับแล้วมันเป็นเหมือนกับมีมันทักมาว่า ช่วยโอนเงินค่าของให้หน่อย ช่วยโอนเงินค่าของให้หน่อยประมาณ เกือบหมื่นเหมือนกัน นะครับแล้วคราวนี้ก็เหมือนกับแม่ผมก็ด้วยความเป็นห่วงลูกแม่รักลูกแม่ก็ไม่ดูรู้อีหนุ่ยเนี่ยเรา
อ่า
ก็ส่งมาแล้วมันก็บอกว่า ไอชื่อบัญชีเนี่ยเป็นชื่อบัญชีอีกบัญชีหนึ่งที่จะให้โอนเข้าไปเพราะว่าบัญชีของผมใช้ไม่ได้ผมขออนุญาตฝากตามตัวให้ผมหน่อย
แม่เชื่อว่าเป็นเราทีแรก
แม่ใช่แม่เชื่อว่าเป็นเราแล้วตอนนี้คือเหมือนกับคาดว่าน่าจะโดนเยอะ
แล้วแจ้งความหรือยังแม่ไปแจ้งความหรือยังหรือเรา
แจ้งความแล้วครับ ผมขออนุญาตฝากพี่ๆสื่อนะครับชื่อบัญชีนายโกวิทวิทยาคุณนะครับนายโกวิทวิทยาคุณนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นชื่อบัญชีม้าหรือเปล่าอันนี้คือสลิปที่โอนไป
ตำรวจ เออ อ่
อ่า
นะครับ
า
และอันนี้เราได้แบบดำเนินการยังไงบ้างแบบแจ้ง
ทำ
ท
ความมาแล้วไหมอะไร
อะไรไปแล้วบ้าง
างคุณแม่ได้แจ้งความกับสถานีตำรวจอยู่ที่ต่างจังหวัดบ้านเกิดที่กาฬสินธุ์ไปแล้วนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะตามได้มากน้อยขนาดไหนผมก็เลยอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้ฝากพี่ๆสื่อนะครับช่วยตามชื่อนี้ผมหน่อยถ้าใครรู้จักชื่อนี้ ติดต่อให้ผมหน่อยคือไอ้เงินจำนวนนั้นอ่ะผมไม่ได้ติดใจหรอกถ้าไม่ได้คืนไม่เป็นไรแต่ผมรู้สึกว่า
ตำรวจ
การมาหลอกแม่ผมมันหยามกันไปหน่อย
เออ
มันเจ็บใจ
ตำรวจเขาดำเนินการยังไงมาให้ไปแล้วบ้างเช่นติดต่อกับธนาคารอายัดบัญชีอะไรอย่างนี้
ใช่ ตอนนี้ผมยังไม่มั่นใจผมยังไม่มั่นใจด้วยความที่แม่ผมก็เป็นเหมือนกับชาวบ้านปกติที่ไปผมไม่รู้ว่าลักษณะการดำเนินการมันจะถึงขั้นไหนแล้วแต่เขาก็เหมือนแค่รับปากว่าเดี๋ยวจะตามให้นะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายแล้วผมไม่รู้ว่า จะตามได้ขนาดไหนแต่ผมขออนุญาตฝากชื่อนี้ฝากตามให้ผมหน่อยถ้าใครดูอยู่ถ้าใครรู้จักชื่อนี้ก็สามารถ
หรือใครเป็นเจ้าของบัญชีนี้ถ้ารู้เป็นชื่อนี้ให้ติดต่อกลับมา
ใช่ทักมาหาผมหน่อยบางทีอาจชื่อบัญชีเนี่ยบางทีอาจจะโดนหลอกก็ได้
หรือว่าใครเคยโดนอะไรอย่างงี้ก็แบบมาไอ้นี่กันใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับแล้วก็มาบอกผมหน่อยคือเงินจำนวนนี้มันไม่ได้ขนาดนั้นหรอกครับแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่น่าเกิดขึ้นกับ
กับใครสักคนแหละ
สังคมเราใช่โดยเฉพาะแล้วมันมาโดนอย่างแม่ผมเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะต้องจัดการในพื้นที่ตรงนี้ไม่งั้นเดี๋ยวจะเอาไปหลอกคนอีกอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า
เห็นว่าพอจำนวนเงินมันไม่ได้เยอะเป็นไปจะกลัวไหมกังวลไหมว่าโอ้ยเงินก้อนนี้เราอาจจะไม่ได้คืนอะไรแบบนี้
ครับ คือ 90% คิดว่ายังไงก็ไม่ได้คืน
เออ
แต่ผมแค่อยากจะตามตัวคนที่ทำเพื่อที่เป็นอุทาหรณ์ไม่ให้เขาไปประพฤติอย่างนี้กับคนอื่นอีก
แต่ถ้าเกิดบัญชีนะบัญชีนี้เป็นบัญชีม้าจริง
ครับ
เราจะดำเนินการกับบัญชีม้าไหม
คือถ้าถามว่าดำเนินการกับบัญชีม้าไหมผมก็คงดำเนินการประมาณหนึ่งแต่ถ้าสมมติว่าถ้า 90% ผมก็บอกแม่ไว้แล้วมันไม่มีทางได้คืนหรอก
เพราะตำรวจแต่พอเขาบอกว่าเฮ้ยคนนี้ดูแล้วเป็นบัญชีม้าเขาจะบอกให้เราแบบว่าอย่าไปเอาผิดเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยเราจะใจอ่อนไหมล่ะ
ใช่ คือ
หรือว่าเราจะแบบว่าเฮ้ยบัญชีม้าก็ไม่ทำสมควรได้รับโทษ
ผมสำหรับผมนะผมก็มองว่าผมจะทำให้มันถึงที่สุดผมอยากเห็นตัวตนของคนจริงๆเพราะตอนนี้พอผมก็มีโอกาสได้ขู่เข้าไปแล้วในช่องแชท ก็ล่าสุดก็ปิดเฟซหนีไปแล้วปิดเฟซหนีใช่หนีอยู่แต่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะตามตัวให้ได้ชัดจริงๆเพื่อที่ถ้าสมมติว่าชื่อบัญชีนี้มีตัวตนอยู่จริงแต่ไม่ใช่ตัวตนของเขาเองเนี้ยครับเขาก็จะได้รับรู้ว่าเอ้ยชื่อของคุณเนี่ยมันดันมาผูกกับมิจฉาชีพนะ
อ่า
อารมณ์ประมาณนี้
มันเข้าข่ายความผิดทางกฎหมายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ไม่แต่ถ้าเป็นบัญชีม้าก็มีความผิดอยู่แล้วอยู่ที่เราแล้วว่าเราจะดำเนินการต่อ
ใช่ครับ ใช่ผมก็คงดำเนินการอีกสักพักหนึ่งครับกำลังรอดูอยู่ว่าทางตำรวจเขาจะถึงขนาดไหน
โอเคขอบคุณครับ
โอเคนะโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ต